แฟนคลับแชะภาพพระเอกดังซิ่งมอเตอร์ไซค์ชิลจัดลืมภาพซุปตาไปเลย เป็นพระเอกที่ทั้งหล่อทั้งรวยแต่ชีวิตจริงติดดินอยู่ง่ายกินง่ายสุดๆสำหรับซุปตารูปหล่อณเดชน์ คูกิมิยะซึ่งต้องบอกเลยว่าชีวิตหลังกล้องของเขาต่างกันกับในทีวีวอย่างเห็นได้ชัด เป็นหนุ่มใช้ชีวิตสบายสบายไม่ฟุ้งเฟ้อแต่งตัวก็ธรรมดาชอบความวินเทจความโบราณมากๆล่าสุดแฟนๆในโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพหนุ่มณเดชน์ซิ่งมอเตอร์ไซค์สุดเท่คู่ใจไปซื้อร้านข้าวข้างทาง ด้วยความเอ็นดูแฟนๆจึงแอบแชะภาพมาโพสต์พร้อมบอกเล่าว่าขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าๆแวะซื้อแหนมข้างทางพระเอกที่สมถะหลายคนยังแซวด้วยว่าพ่อหนุ่มวินเทจมีความนับเหรียญอีกต่างหาก